วันนี้มีพัสดุมาส่งเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ อีกซองหนึ่งไม่ใช่ของเราค่ะ ก็เลยต้องแบบแก้ปัญหากันไปนิดหน่อยนะคะ ทางร้านก็บอกว่าเออ ก็เดี๋ยวส่งไปให้เขาคืนแล้วเดี๋ยวเขาก็จะส่งเงินค่าส่งมาให้อะไรใดๆนะคะ ก็แก้ปัญหากันไปเรียบร้อยหลังจากนั้นเราก็ มาย้อนดูคลิปของพี่เอก
มันจะไปจอดด้านข้างไม่ได้ ไม่ไม่คือมันถอยเข้าไม่ได้แน่เลย จอดด้านข้าง
ข้างบนอาจจะดูเหมือนเสร็จแล้ว ทุกคนดูตรงชั้นเหมือนเสร็จแล้วใช่ไหม แต่ คือ คือของเยอะมากเลยค่ะทุกคนโต๊ะของเรา ไม่มีพื้นที่ในการจะวางอะไรได้อีกแล้วค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูกันต่อนะคะทุกคนเราขออนุญาตเบรกมาแป๊บหนึ่งว่าอ้าวนี่เธอเป็นมัมมี่น้องมาฮิโตะหรอก็คือต้องบอกว่า อ่าใช่ค่ะแต่ว่าเราจะบอกว่าเราไม่ได้รู้สึกว่าน้องเป็นเด็กดีนะคะทุกคนคืออันนี้ขออนุญาตหยาบนะคะก็คือมัมมี่น้องมาฮิโตะทุกคนก็จะเรียกว่าน้องเป็นเด็กเฮี้ยที่น่ารักค่ะคือน้องอ่ะเกิดมาเพื่ออยู่ในด้านมืดแบบไม่มีสีขาวไม่มีสีเทาเลยค่ะดำมืดเลยซึ่งเราก็รู้สึกว่า อันนี้มันก็คงเถียงไม่ได้ว่าน้องก็ไม่ได้เป็นเด็กดีอะไรแต่ว่าเราก็ต้องบอกว่าน้องอ่ะคือน้องก็จะเป็นนิสัยตามที่คนเลี้ยงต้องการให้เป็นใช่ไหมล่ะก็ในเมื่อแบบโกเกะเขาเลี้ยงมาอย่างนี้ค่ะทุกคนน้องก็จะเป็นนิสัยแบบนี้อ่ะก็ไม่ได้จะมาเถียงแทนน้องนะคะแต่ว่าเออน้องก็มีความน่ารักในตัวของน้องเองแต่ว่าน้องก็เป็นเด็กเฮี้ยค่ะค่ะขออนุญาตหยาบค่ะขอบคุณค่ะจบการแถลงการณ์ ให้ทุกคนก็หลังจากที่ไม่ได้อัดคลิปมาหลายวัน วันนี้จริงๆมีเหตุการณ์หลายเกิดขึ้นหลายอย่างมาก แต่ว่าเราไม่ได้อัดไว้นะคะทุกคน อันนี้คือน้องเล็บปลอมนะคะทุกคนเราไม่ได้ทำเล็บนะ เราใช้เป็นของโมชิโมชินะคะ แล้วสีเล็บเราเข้ากับน้องมากมากมากน่ารักพอซื้อมาน้องก็บอกว่าแบบเอ่อไม่ได้ชอบเอเลนอะไรเงี้ยเราก็แบบอ้าวไม่ชอบพระเอกเราไปชอบใครอะไรเงี้ย นี่คือพัสดุของวันนี้ก็คือเป็นท่านรีวายสองคน แล้วก็เอเลนข้างๆนั้นก็คือที่เราซื้อให้น้องชายเรานะคะ แล้วก็มันเป็นความเข้าใจผิดว่าตอนนั้นเราไม่ได้ดู แต่ว่าตอนนี้เราก็เข้าใจแล้ว เพราะว่าเราเองก็ชอบท่านรีวายเหมือนกัน ก็คือต้องเรียกว่าท่านรีวายนะ
หัวมันหนัก อีอุ้ยเอ้ยสวย
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need.
ก็วันนี้เขามีนัดกับเพื่อนนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวจะไป café ของพี่สาวเพื่อนอีกทีนึงนะคะ แล้วก็กระเป๋าที่เขาใช้นะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าผ้าแบบนี้ แล้วก็ด้วยความที่เราไม่มีสีชมพูเราก็เลยเอาสีแดงแทนแล้วกัน แล้วก็จะเป็นชื่อพี่ซึงอูนะคะ แล้วก็ อืมจะเอาน้องมาฮิโตะไปถ่ายรูปด้วย ประมาณนี้ อุ๊ยน่ารัก
มันดีใช่ไหม